หมกปลาซิว
โอ้มุยมุย
เอามือมวยเลยว่ะว่านี่ซื้อกับหมกแซ่บ
ไม่ว่า
มื้อนี้ก็เลยเอาหมกอีกคือว่าอันเดียว
ไม่ใช่ยังไงนะ
ก็ใส่ใส่กุ้ง
กุ้งเขาก็คือคนการแคบ เอาเอาเรื่องกระดาษ
อุ้ยมา
นี่เอาแล้ว
นี่
นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไง
ลุงพร <laughs> อันนี้กุ้งสุปแป้งทอด กุ้งสุปแป้งทอด ตัวนั้นหมกปลาซิว อืม ก็มีเห็ดไว้ให้หลาน เอาของให้กินหมกปลาซิว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดเลิฟเป็นกำลังใจให้ป้าควรนำเด้อ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ทั้งเมืองทั้งหมุน อุ้ย จังสิบักยางรำคาญในนอนดงพรเนาะ
ไปบ่
บ่ก่อยบ่ได้แปลว่ามีแต่คนท้องบ่ดี มีแต่คนเป็นโรค <laughs> บ่หันกิน เพราะว่ามีแต่คนแบบ เจ็บท้องอยู่ตลอดเวลานะมีแต่พวกกินยาหลาย บัดนี้ก็กระเพาะมันบางเนาะลำไส้มันบางมันก็สิเป็น เป็นเหมือนกับว่ามันสิเป็นคนที่ถ่ายง่าย เป็นคนที่เจ็บท้องตลอดเวลาจั่งซี้นะ ก็เลยบ่ บ่ บ่ก้อย กะแซ่บบ่อ่ะ <laughs> อันนี้เมนูเด็กๆ อืม แซ่บ แต่พ่อใหญ่เรา แม่น เน็ตบ่ดี ป้าคือกันที่เห็นบ่ที่เบิ่งของทงพรตะกี้นะ ข้างเกเดเกเดเขาไปหัวใจก็บ่ได้ไปนำเขาดอก พรพรสวัสดีค่ะ อืม กินมาเด้อกินกุ้ง ตัวนี้ทอดมัน ตัวนี้หมก <laughs> มื้อนี้เมนูป้าหน่อยมื้อนี้ <laughs> เมนูปลาซิว เมนูกุ้ง <laughs> สวัสดีคุณดวงพรค่ะ จากน้องพรพร ขอบคุณเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ ดวงพรป่าส่งเขาไปแล้วแหมเขาก็ส่งเขามา ส่งเขามามาเนี่ยเขาก็บอกว่าเหมือนกับเฮาคันสิให้ผู้ ผู้ดูแลบัญชีก็กรอกข้อมูลเขามา เขาว่าจังซี่เหมือนกับว่าว่า ดูดูดูแลบัญชีแทนจังซี่ล่ะจักจั่งใดดอกก็บ่ค่อยเข้าใจกำลังส่งไปให้สาวสมเบิ่งให้อยู่ เขาก็ว่าเขาสิดำเนินการให้แต่ว่าเราก็ต้องกรอกข้อมูลก่อน ก็ส่งเข้าไปนะบัดนี้ป้าก็แฮ่งบ่ค่อยรู้เฮ็ดปานนี้ให้หลานสาวมันแปลภาษา เอ่อ เวลาเขาส่งมาก็เป็นภาษาอังกฤษเนาะก็เอาเข้าแปลก็เป็นภาษาไทยออกมาให้อ่าน ขนาดภาษาไทยยังงงเอา <laughs> จะไปรอดไหมเนี่ย <laughs> ขนาดภาษาไทยยังงงเนาะ <laughs> จะสิไปแนวใดล่ะเด้อบัดแนวใดก็แนวนั้นล่ะเนาะโอ้เสน่ห์สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านป้าควรคนรักเกษตรนะคะเสน่ห์ก็ทักทายทุกบ้านนะครับพรพรสวัสดีครับ จากน้องเสน่ห์คุณเสน่ห์สวัสดีค่ะ จากน้องดวงพรดวงพรกับหัวรอหนาเขียวมา <laughs> แป้งสั่นแล้วเนาะดวงพรเนาะจังใดกับจังสั่นใดก็ใดบ่ใดก็แล้วไป คุณเสน่ห์สวัสดีค่ะ จากน้องพรพร ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อ